มื้อนี้ได้มีโอกาสได้ถ่ายกับพระอาจารย์เพิ่นมาแต่ออสเตรเลียนะครับ เพิ่นมานมัสการกราบไหว้ เพิ่นบอกว่าบันไดทางขึ้นนี่ 100 กว่าขั้นนะครับ วัดภูหล่นนะครับ เป็นบันได 100 กว่าขั้น ขึ้นหลังภูนะครับนี่ วัดภูหล่น วัดภูหล่นนี่อยู่อำเภอศรีเมืองใหม่เด้อครับพี่น้อง เป็นวัดหลวงปู่มั่นเนาะ หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต เกจิอาจารย์ต้นๆ ชื่อเสียงของต้นๆ ของเมืองไทยเลยนะครับนี่ ลูกศิษย์ลูกหานี่มากมาย เมื่อยนิดนึง ขึ้นไปนำกันครับพี่น้อง ไปไหว้
อู้ สายสลัดเลย มื้อนี้คือสาวขาวเนี่ยเนาะ
ขึ้นมาถึงหลังภูแล้ว เดี๋ยวให้พี่น้องเขาเบิ่งบรรยากาศทางขึ้นข้างล่างนะครับนี่ ตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่เทิงหลังภูแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศข้างล่าง ถัดไปนั่น ตรงนู้นที่เนี่ยมาเห็นนะครับ เป็นภูอีกลูกหนึ่งนะครับ พี่น้องนั่นนะครับ เป็นภูนะครับ เนี่ย ผมถ่ายมันจะบังป่าไม้นิดนึง แต่ฟากทางนั้นก็จะเป็นภูอีกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นมา เห็นไหม ตรงนี้จะเป็นพะลานนะครับ พะลานหิน พะลานหินแบบใหญ่เลย ขออนุญาตเด้อหลวงปู่ หมั่นภูริทัตโต วันนี้ได้มีโอกาส เป็นเจดีย์
เจดีย์หลวงพ่อศรีทน พระครูกมล ภาวนากร
นี่เป็นเจดีย์ พระครูกมล ภาวนากรนะครับหลวงปู่ศรีทน กัมมโล ผมบ่มั่นใจว่าผมอ่านถือบ่ได้พี่น้องเด้อ เบิ่งนำกันนะครับ ถ้าอ่านบ่ถือก็ขออภัยพี่น้องหลายๆด้วยครับ ตรงที่ผมยืนอยู่นี่จะเป็น หลังภูนะครับเป็นหลังภูหล่นเลยนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะพยายามถ่าย ให้พี่น้องเบิ่ง นะครับว่าขึ้นมาหลังภูนี่เป็นจังได หลังภูวัดหล่น ตรงนี้เป็น ชีวประวัตินะครับของ พระครูนะครับ เดี๋ยว เป็นหนทางเด้อพี่น้องเด้อ ผ่านมาตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งก่อนเนาะ นี่ครับ ทางไปสุขานะครับนี่ครับขึ้นมาทางหลังภูนี้ จะมีห้องสุขาเป็นเห็ดไปนะครับเห็นไหมครับเป็นป่าย เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างอ้อมๆล้อมๆเลยนะครับ เนี่ย โอ้พี่น้องบางทีละครับ เพิ่งช้า มา ตรงนี้จะเป็นหนทางลงไป หน้าผาอีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องขึ้นไปข้างบนเนาะ พี่น้อง แนมเห็นปะครับนะตอนนั้น คล้ายๆศาลานะครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องขึ้นไปตรงนี้ก่อน เห็นบ่ครับ เป็นลาน เป็นลานถ้ำนะครับ มั่นใจว่าผมเอิ้นถูกบ่ ผมเอิ้นเป็นลานถ้ำนะครับ พี่น้องเขาขึ้นมาหลายนะครับ เมื่อกี้ก็มีรถตู้เข้ามา มีรถปิกอัพหลายคันแล้วก็รถตู้อีก3คันนะครับ เพิ่นมาจากกรุงเทพ มีพระอาจารย์มาจากออสเตรเลียนะครับ กับสายหลวงปู่มั่น จะให้พี่น้องเบิ่งเลยครับ ภาพปั้นหลวงปู่แม่นบ่ครับ
รูปเหมือนเพิ่นครับ ปู่เสาร์กับหลวงปู่มั่น
อ๋อครับ เดี๋ยวครับ พาพี่น้องเข้าไปนะครับ ข้างในนะครับ เป็นภาพเหมือนหลวงปู่ ไหว้พระแล้วบ่ครับ
ไหว้แล้วค่ะ
ไหว้แล้วเนาะ เป็นภาพเหมือนของหลวงปู่มั่น หลวงปู่เสาร์นะครับ ขออนุญาตเด้อหลวงปู่ ลูกขออนุญาตหลวงปู่ถ่ายคลิปหน่อยเด้อหลวงปู่ ขออนุญาตเด้อหลวงปู่ เดี๋ยวจะขออนุญาตซูมให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ เขาบอกว่าจังหวัดอุบลนี่เป็นเมืองนักปราชญ์นะครับ มีแต่เกจิอาจารย์ดังๆทั้งนั้นเลยนะครับ ในจังหวัดอุบลเฮา เสียงอาจจะก้องนิดนึงนะครับพี่น้อง ครับ ไป เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างอ้อมๆนะครับ เบิ่งบรรยากาศรอบศาลา ก่อนอื่นให้พี่น้องเฮาเบิ่งอันนี้ก่อนเนาะ เบิ่งบรรยากาศ นี่ผมอยู่ทางหลังภูนะครับ อยู่ทางหลังภู ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ถ้าผู้ใดบ่ทันเคยมาก็ลองมาเบิ่งนะครับพี่น้องเด้อ อยู่อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลเฮานะครับ วัดภูหล่นนะครับ เป็นวัดของหลวงปู่มั่น ริทัตโตนะครับ เกจิอาจารย์ มีหลวงปู่มั่น อยู่ข้างใน รูปปั้นเหมือนหลวงปู่มั่น หลวงปู่เสาร์นะครับ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งบรรยากาศข้างใน เป็นจั่งใดคุณตา เมื่อยบ่ขึ้นมาเนี่ย
บ่เมื่อยปานใด พอมาได้อยู่
พอมาได้ คุณตานะ ที่พี่น้องเห็นนั่นเป็นพระอาจารย์มาจากออสเตรเลียนะครับ ได้มีโอกาสถ่ายรูปกับพระอาจารย์นำครับมื้อนี้ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศทางนี้นะครับ สวยๆ เลย
Venerable Ananda, Ananda, just put your Jiwon on one of the ties. One of the ties, just I heard you say in Thai that we weren't wearing our jiwon.
บรรยากาศดีแฮงครับพี่น้อง
This is a vihara.
ร่มเย็นครับ ข้างบน
Huh? Yeah, all right.
ตรงฝาผนังนี่เพิ่นเป็นรูปวาดพระพุทธเจ้านะครับ กับสาวกของพระพุทธเจ้านะครับ พี่น้องกลับลงไปข้างล่างคือเก่านะครับ อันนี้ รอบฐานโบสถ์ ผมบ่มั่นใจว่าเอิ้นจั่งใดนะครับ มันจะเป็นหินหมดเลยนะครับ พี่น้องนี่ เฮ็ดขายเป็นหินทั้งหมดเลยนะครับ นี่ เพิ่นก็รอบๆ เพิ่นก็จะติดหินกาบ คือเอิ้นเป็นเจดีย์หรือเป็นศาลาหรือเป็นหยังสักอย่างนี่นะครับ นี่ตรงนี้ข้างบนนี่นะครับ
โอ้ย ของแท้จริง
ไส
หลวงปู่เสาร์แม่
หลวงปู่เสาร์บ่ โอ้
หลวงปู่เสาร์ปฏิบัติธรรม กดนั่งไหว้เพิ่นเนี่ย อาจจะถอดรองเท้า
โอ้ย ตรงนี้เป็น ขออนุญาตเด้อหลวงปู่เสาร์ ตรงนี้เป็นถ้ำที่หลวงปู่เสาร์เพิ่นเข้ามานั่งปฏิบัติธรรมนะครับ ขออนุญาตเด้อหลวงปู่ หลวงปู่ ลูกขอถ่ายหน่อยเด้อ เดี๋ยวก่อนเฮาสิลงไป เฮาขออนุญาตกราบไหว้หลวงปู่เสาร์ก่อนนะครับ เป็นสิริมงคลแก่ตนเองกับครอบครัวก่อนนะครับ จั่งสิลงไปข้างล่างต่อนะครับ ไปพี่น้องเขาก็สิกลับลงไปแล้วครับ อันนี้ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างกลับลงไปนะครับ พี่น้องสังเกตเห็นไหมครับนี่ ทางย่างกลับลงไปนะครับ ตอนกลับลงไปนี่ก็จะบ่เมื่อยเท่าใด แต่ว่าตอนขึ้นมาก็จะ เหนื่อยแหน่เมื่อยแหน่นิดนึงนะครับ ตรงนี้ผมว่าเพิ่นจะสร้างหยังนะครับ ทางอาจจะชันแหน่นิดนึง แต่ว่าคนที่สูงอายุ ที่ผู้ใดแข็งแรงก็ยังขึ้นมาได้อยู่เด้ครับนี่ สามารถขึ้นมาได้ครับ มากราบไหว้รูปปั้นเหมือนของ พระอาจารย์มั่น พระอาจารย์เสาร์ แล้วก็อีก รูปปั้นเหมือนอีกองค์หนึ่งแต่ผมก็บ่ฮู้นะ จำบ่ได้ปานใดว่าเป็น อีกองค์หนึ่งนะครับ จะมีอยู่3องค์อยู่ข้างบน เป็นรูปปั้นเหมือนนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องทางลง ตรงนี้เป็นศาลา ที่ก่อนจะขึ้นภูนะครับ เพิ่นจะเฮ็ดศาลารองรับญาติโยม มาครับ มานั่งพักผ่อนก่อน จั่งค่อยขึ้นไป หรือว่าลงมาจากภูหลังภูแล้วก็มานั่งพักผ่อนตรงนี้ ก่อนค่อยกลับก็ได้นะครับ มื้อนี้ได้พาครอบครัวมา เฮ็ดบุญอยู่วัดภูหล่นนะครับ เป็นครั้งแรก พาแม่บ้านกับครอบครัว มานะครับมื้อนี้เป็นวันหยุดเป็นวันเสาร์ ถ้าพี่น้องผ่านไปผ่านมานะครับแถวนี้ก็หรือว่าจะตั้งใจมากราบไหว้ก็ มาเลยครับ ถนนดีเด้อพี่น้องเด้อถนนดีนะครับ ข้างล่างจะเป็นลานจอดรถนะครับขับมา ลานจอดรถกว้างขวางแฮงเด้อพี่น้อง พูนถัดไปข้างใน ลานจอดรถนะครับ ข้างล่างนะ จะเป็นศาลานะครับ เป็นศาลา เดี๋ยวนี่ อยู่ ใต้ ข้างล่างภูนะครับตีนภูนั่นแหละ ผมพาพี่น้องเนี่ย นะครับ จะเป็นศาลา เห็นบ่ครับพี่น้องผมอาจจะย่าง เร็วแหน่นิดนึงนะครับ ภาพอาจจะบ่ค่อยสวย นะครับ ถัดมานี่จะเป็นศาลาหลังใหญ่ เดี๋ยวผมพาพี่น้องเขา ไปเบิ่งศาลาเนาะ ไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับ ผมก็เพิ่งจะมา ครั้งแรกโดย บังเอิญก็ว่าได้นะครับ เป็นศาลานะครับ ถัดเข้าไปข้างในนะครับ ก็จะเป็นศาลาคือกัน แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าพระอาจารย์เพิ่นจะกวาด โอ้ บ่แม่นครับ เป็นญาติโยมมาทำความสะอาดในบริเวณศาลาอยู่ ก็จะบ่พาพี่น้องเข้าไป เพราะว่าให้เพิ่นทำความสะอาดเนาะ มันจั่งสิบ่ไปกีดขวางทางเพิ่นเนาะ เห็นบ่ครับ ที่เพิ่นกวาดนะครับ มื้อนี้ผม อ้ายหำ เดชอุดมนะครับ ก็ได้มีโอกาสพาพี่น้องมาเที่ยววัดภูหล่น เพิ่นบอกว่าอยู่อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มื้อนี้ผมต้องลาพี่น้องไปก่อนแล้วครับ ขอให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ ขอให้มีแต่ความสุข ปราศจากเรื่องร้ายๆ ทั้งหลายนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้เป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม ครับ สวัสดีครับ